ลูก
อะไร
กระเป๋าดำอ่ะ เอาให้เปิ้ลอ่ะ อ่ะ
ไม่อ้วกวะ
พอครบตอบไปเลยลูก
นะคุณ
ถอดรองเท้าเลย
ตัด พอ
อันแรกอะ
เปอร์พอเหลือสามคนไม่เปลี่ยน เอ็งไหวจริงไหมเนี่ย พอ
<laughs>
แม่งลงมาแป๊บเดียวยาดม ยังไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
ไปแล้ว
ไลฟ์แล้วด้วยนะอายเขาไหม
แล้วแต่ยังไม่มีคนดู โชคดีไปยังไม่มีคนดู
ไม่ไหวนะ ฮะ สมองเหลือสองออโต้เอ็นดูพร้อมด้วยดูสภาพฟื้นจากความตายหน่อยเร็วแต่ตัดก่อนเร็ว
เอาลูกโฟเต้ เริ่มแล้วนะคะคู่นี้ชิงที่สาม
ยี่สิบครับ สองสองศูนย์ครับ ใจเย็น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  ปีเตอร์ใจเย็นปีเตอร์
สกอร์เปียน
โอเค
กล้าเล่นโอกล้าเล่นไม่เป็นไรกล้าเล่นโอดีโอ
สวยโฟตี้
ปูพร้อมด้วยปู พร้อมด้วยทานพอฟันพอ โอ้พอโอ้เดี๋ยวมาหาเอง
เรื่องไว้เราต้องไลฟ์
โปตี้ต่อเนื่องโปตี้
ไลฟ์คอแม่งอยู่ดีแม่งก็ดันขึ้นแล้วแม่งก็แบบมาอยู่ในคอ
ข้างบนข้างบนข้างบน
คู่ชิงที่สามนะคะ ระหว่าง โอ้ คู่ปรับเก่าค่ะตั้งแต่รอบ
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ขึ้นหนามโอ้
รอบแบ่งสาย ทีมสมหวัง เอฟ ซี นะคะ เข้ามาเจอกันรอบนี้รอบรองนะคะ
อันกินตัวหลังลูก
แล้วก็มาชิงที่สามกันอีกครั้งค่ะ
ตามทัน
คู่ปรับเก่านะคะ สมหวัง เอฟ ซี วันนี้เราอาจจะ ต้องมาดูนะคะว่าเราจะทำให้เขาสมหวังหรือเปล่า หรือว่าเราจะสมหวังนะคะ เอาที่สามกลับบ้านวันนี้ดีไหม
ยืด โอ้ เปรมตรงกลางเปรมเดี๋ยวอยู่ข้างเปรม
น้องๆเราก็หมดสภาพกันไปหลายคนนะคะ เพราะว่า
โอ้ดูข้างในโอ้
เนื่องจาก โอ้ขอบคุณครับสู้ๆครับ
พร้อม
ไปเปอร์เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับไปเปอร์
รุ่นออก
เจโอของเรานะ โอ้เล่นดี เจโอส่งให้โฟตี้ โฟตี้ยิงลูกนี้
ทำไมโฟตี้มันอยู่ดีมันก็มาอยู่ทีมที่สามวะเหี้ย
เข้าหน้าต่างไปเลยฮะ
โปตี้เตะเลยโปตี้
ขอบคุณครับไปเปอร์
เปรมเข้าไปในกรอบโอ้ขึ้นหนาม กังปูเข้าไปในกรอบ ปันตรงกลางปันตรงกลาง
เอาแล้วไปเปอร์ไม่เรียนเหรอวันนี้ <laughs> หรือหมดเวลาเรียนแล้วนี่กี่โมงแล้วลูก
เบส ถอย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 
กี่โมงแล้วลูก กี่โมงแล้วอะ
โอ้ขึ้นหนามโอ้โอ้มากระถางงาน
ไม่รู้ ไม่รู้เวลาเวลาเลยอะเรา ไลฟ์อย่างเดียว กี่โมงราคาทางทางไลฟ์สด มีใครบอกเวลาหนูหน่อยหนูไม่มี
ปูแกนแกนเป็นแกนนะเป๊ป
เป็นคนไม่มีเวลา
โอ้ดูข้างหลังได้นะโอ้
อ๋อ ไปเปอร์เปิดขา
เอาไหมเอาไหม
หายไวๆนะคะไปเปอร์
ดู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  อันยืนตำแหน่ง
ที่ทำอย่างนี้มานานแล้ว
อ๋อ
อ่านโอ้อย่าพวด
ที่เจ็บวันนั้นแน่เลยใช่ไหมเจ็บแฮมสตริง
โอ้อย่าพวดโอ้
ตอนนี้บ่ายสามโมงเจ็ดนาที ขอบคุณมากครับ
มามา ยืดยืด
จริงๆตามเวลานะคะ ถ้าตามตารางเราจะเสร็จประมาณบ่ายสามนะคะ
หันยืดออก
แต่ว่าตอนนี้เลทมา
หันไปช่วย
เจ็ดนาทีแล้วนะคะ ก็บวกไปอีกยี่สิบนาที วันนี้ก็จะเสร็จประมาณไม่เกิน สามโมงครึ่ง
โบเต้ โบเต้
สามโมงครึ่งเราก็จะรู้ผลแล้วว่าเราจะได้ที่สี่หรือที่สามนะคะ
เออ
จะสมหวังไหมนะคะ
โบตี้ไล่เสียแล้วไล่
คู่ปรับเก่าในตอนแบ่งสายนะคะ เราเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ
ยืดยืด
แต่ครั้งนี้ถ้าเราจะเอาที่สามนะคะ เราจะต้องมี
ปั่นขึ้นไป
มีสกอร์ค่ะ
ปั่นขึ้นไปดิหันกลางไปแล้วเปรมมันกลางไว้
หรือเราจะต้องไปเอาชนะเขาในเรื่องจุดโทษนะคะ แต่ว่าให้มันจบไปในเกมดีกว่าค่ะ มาลุ้นน้องโฟตี้ น้องกังฟู
เร็ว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 
น้องเปรม น้อง
หันคิดไว้หัน
ตังโอ
โอ้พอ ปั่นพอ ปั่นพอปั่น
น้องปัน น้องฮันชิน แล้วก็น้องวิกเตอร์กันต่อนะคะ
โอ้ตำแหน่งฟูตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งโอ้หลังโอ้หลังเข้าหลังลายโอ้ โบตี้
สวัสดีเก้าท่านค่ะ ก็ยังสนุกสนานกันอยู่ที่ฟิวเจอร์รังสิตนะคะ ยังไม่ยอมกลับบ้านกันนะ
นิดเดียวหัน
โอ้
เดิน
โอตี้ ฮันชิน ฮันชินเปรม
อ่าน อ่าน
เปรม ไปเองไปเอง
ฝืนฝืน
สุดยอด แทงให้โฟตี้ลูกนี้โอ้โห
โอ้
แทงแรงไปนิดนึงนะ
เอาใหม่เปรมช่างมัน
แทงแรงไปนิดนึงนะ ถ้าเข้าเท้าโฟตี้ลูกเมื่อกี้
โอตี้อ่านได้ลูก
ในกรอบก็ค่อนข้างอันตรายเลยนะ
เปรมตรงกลาง
คู่นี้เขาจะเล่นแบบชิลๆนะ ไม่ซีเรียส <laughs>
เดินโปตี้โอ้อ่านทิศ ปูเดิน
สมหวังเขาก็จะถ่ายซ้ายถ่ายขวานะ
โปตี้แทน
เราก็ ลุย เราเจอเสี่ยตั้มสั่งลุยมาแล้ว เราก็ต้องมีเสี่ยเต้สั่งเดินบ้างนะวันนี้ เสี่ยเต้สั่งวิ่งบ้างนะ ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นน้องๆ
เล่นก่อนปูวิ่ง
ที่เตะเดินสายกันนะคะ แล้วก็จะเป็น Academy แถบๆปทุมธานีนะคะ แถบรังสิต
รอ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 
เราก็มาไกลอยู่เหมือนกันนะ ทีมเรา
ยืดยืด
จบรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น ยู สิบเอ็ด นะคะ รุ่น สองห้าห้าหก น้องที่เกิดพศไม่เกิน สองห้าห้าหก นะคะ ก็จะทำการแข่งรายการ รายการที่ Winning Seven นะคะ สายหนึ่งใกล้ๆเรานะคะ
อุ้ย
โอ้ใจเย็นปู
Winning Seven นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะใครอยากจะไปเชียร์ที่สนามก็ยินดีนะคะ
ปูใจเย็นปู โอตีเดิน
น้องๆรุ่น สิบเอ็ด ปีนะคะ
โอ้ชิดในบีบออกนอก
อันนี้รุ่นสิบสาม
โอ้ดูข้างหลังด้วยโอ้ เดี๋ยวรอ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 ปูตามโอตีขึ้นไปสูง อ่าน อ่านดูตัวหลังปันดูตัวหลัง
ยิงลูกนี้ โอ้โห ต้อง
ตัวไหนฮัน
หวังพึ่งเขาละค่ะ คุณพี่วิกเตอร์
โอ้เบอร์เจ็ด ปูขยับ
สวยงาม แรงไปนิดนึง
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ดูสิ
สวัสดีสิบท่านนะคะ เรายังมีตัวเปลี่ยนอยู่นะ
อ่าน ปูอย่าเพิ่งเดินปูถอยดู
ยังมีน้องแอนดู น้องออโต้นะคะ
อ่าน
ส่วนที่ต้องพักเนี่ย ตอนนี้มีน้องคูเปอร์ น้องณคุณ แล้วก็น้องริวนะ พักก่อน มีการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็มีอาการปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน
อันดูตัวหลังนะฮันโอ้ยาวอันอันขึ้นหนาม
ตีเร็วกว่า ตีแข็งแรง โอ้โห โอ้ สมหวังวันนี้ ไม่รู้จะสมหวังไหม แต่เราอยากสมหวังนะคะ ชื่อทีมเขาน่ารักนะคะ
เออฝั่งสนามนี้
โออ่านโออ่านเดินอย่าเฝ้า โอตี้ต่อกันลายไว้ฮัน
โอ้ย ตกใจหมด ตกใจหมดเลย
โอ้พอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้
มีตัววิ่งนะคะ กังฟู
เอา ปันดูตัวไหนปันแมนน้องก่อน ตัวไหน ปันดูโอเบอร์เจ็ดปันเดิน โอเดิน ปัน โอดันขึ้นมา
ฝั่งนู้นนะคะ
ปัน
ก็มีผู้ปกครองเอาธงมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปันทางซ้าย
ชูธงเชียร์กันด้วยนะคะ
โอ้ขึ้นไป
ขอบคุณมากน้องณคุณนะคะ
โอเคโอเคพอฮัน
น้องณคุณ น้องณปุณนะ เอาธงมาเชียร์ ธงมา
โอ้ตำแหน่งโป
ธง overhead kick มาสะบัดสวัยสะบัดสวัย
โปตี้กันไว้กังฟูหาคู่เบลหาคู่หันตามหันตาม หันตามหันตามพอพอพอวิกเตอร์อ่าน
โฟตี้เจ็บหรือเปล่า ไม่เจ็บนะ
ปวด เล่น โอ้ดูคู่โอ้ดี
โอ้ น้องโฟตี้นะยิงซ้ายประตูปัด ได้ลุ้นหลายลูกอยู่เนี่ยโฟตี้
โอ้พอ
อีกหน่อยเราจะมีกองมาเชียร์อีกดีไหม แล้วคุณมีไหมลูกพ่อ
โอ้เข้าไปในกรอบเลยเร็ว
มีมี มีแฟนจะเอากองมาไหม
โอ้เร็ว
เออวันนั้น
เด็กก็เริ่มจะอ่อนล้ากันแล้วนะคะวันนี้เตะหกแมตช์เลยค่ะ เตะครบเลย
โอ้ตรงกลางปูตรงกลาง ปูต่อปู
โอ้โอ้ ขอโทษกันลูกขอโทษกันขอโทษกัน
ปันดูขวา เฟรมปล่อยตัวนอกเอาตัวในดูตัวใน อันหัวกะโหลกขึ้นมาตรงนี้ยืนอีกขึ้นอีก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  ไอ้วิกเตอร์เห็นน่ะเออ โอ้ขึ้นหนาม โอ้ขึ้นหนามโอ้ โอ้ขึ้นหนามปูตำแหน่งปูตำแหน่งก่อนปู บีบมาได้ปู อ่าน ยืดยืดยืด ครึ่งเดียวเร็วๆวิ่งอยู่นะ อันเบอร์เจ็ดจะประมาณโอ้พอทางเดียว มันทุ่มใจในกรอบ เล่นวิกเตอร์สั้น นิดเดียวนิดเดียวลูกนิดเดียวโอ้โอ้เข้ามาข้างในโอ้ไม่ใช่ทันที
สกอร์เท่าไหร่ลูกฝั่งนั้น ไอ
เตอร์อ่าน
ไอสีม่วงเขาชนะท่าเรือไหมอะ
สติลูกเดียว เฮ้ย
สวย เข้ามุมมุมอับนะมองไม่เห็นนะ
เอ้ย
แฮนด์บอลนะ แฮนด์บอลแฮนด์บอล แต่ว่านอกกรอบ
เป็น โอ้ บานขึ้นหนามโอ้ขึ้นหนามอันกินอันกิน
ดูเซฟฮะ เป็นเตะมุม
โอ้ข้างในโอ้โอ้ตรงกลางโอ้เดินขึ้นไปหมดแล้ว วิ่งตรงวิ่งตรงวิ่งตรงท่านไปทางเดียวโอเคโอเคไม่เป็นไร ฝืนหน่อยลูกฝืนหน่อยโอ้ดูคู่ปันดูคู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูในกรอบ เห็นดู ไปดูในกรอบโอ้เข้าไปอีกโอ้ถอยเข้าไปอีก มาคู่เฮ้ยตื่นตัว เห็นดู ดันไว้เอ็นดูฟูถอย หันข้างหลังหันจริงข้างหลัง วิกเตอร์อ่าน พร้อมหน่อยเอ็นดูพร้อมหน่อยพร้อมหน่อยโอ้ข้างหลังโอ้ลงมาเลยข้างหลังข้างหลังหัน เต็มเดินฟูลองฟูลอง ฟูพร้อมฟู
โอ้
อ่า
อายาเสียดาย
ฟูกลางน้ำ
จับบอลไม่ดีนะคะ
พอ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  อันข้างหลังลูก กังฟูพร้อม วิ่งตรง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  โอ้เดินหันตัวไหนหัน เดินเดินเดิน ช่วยกันช่วยกันอย่าฟาวอย่าฟาวสติสติโอ้ไปตอน อดทนใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไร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  หันตกตกไว้ตกหมดแล้วไปทัวร์ฟูค่อยๆค่อยๆเดิน
มันชินไม่เล่นรับแล้วพี่เต้
หันหันตามปันตามหันตามปันตาม ไปมาโอ้ไม่ใช่ข้างในโอ้ โอ้มาลองเดิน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 อย่าพวดต่อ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  ไหวปะ ไหวปะ ปันมากังฟูเข้ากันไหม เปรมไปหาคู่เอ็นดูหาคู่เอ็นดูพ่อโอ้
ไหวไหมลูก
ดูเข้ากำแพงกับปัน
ไหวไหม
เดินอีกเดินไหม โอเค พอ เอ็นดู โอ้ดูโอ้ โอ้ดู อ่านอ่านเอ็นดูเตรียมเล่นสั้น โอเค ใจเย็นเฮ้ยเล่นบอลก่อน ไม่กลัวเข้ามาเอง ต่อต่อต่อฟูตำแหน่ง ต่อทีเอง โอ้โหดูตัวนอก โอ้เดินฟูลงมาล้อมฟู ฟู เดี๋ยวดูยืดเข้าไป อัน อันนาทีเดียวนะอย่าประมาท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้บีมาก่อนโอ้ โอ้บีไปหันบีไปเร็ว ต่อเปมต่อฝืนหน่อยเปม ฟูฝืนหน่อยฟู ดี เอโอเค เอาเลย
จับบอล
ไปเองเอ็นดู สองคนเลย นั่นแหละไม่เป็นไรฟูตำแหน่งอย่าไปเซ็ง อัน ปันหมดแล้วโอ้หมดแล้ว เปมเตรียมรับ โอ้เร็วโอ้ ข้างในข้างใน เอโอเคเฮ้ยเขาทุ่มแล้วอ่านฟูเดินฟูเดิน เดินเดินเดินอย่าพวด
โอ
ฟูอย่าพวดฟู
้
เฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
โอ้มาลุ้นจุดโทษกันนะเสมอกันอีกแล้วศูนย์ประตูศูนย์นะ
จบแล้วครับกับ คู่ชิงที่สามนะครับ ก็ยังเหลืออีกทีนึงครับ ก็คือจุดโทษนะครับ
โอ้
ขออธิบายกติกาจุดโทษอีกทีนึงนะครับ ก็คือส่งผู้เล่นนะครับในทีมนะครับสามคน
เปม เคลียร์ก่อน พวกเราไปกินน้ำให้เปมเคลียร์ย้ำลง
ส่งผู้เล่นมานะครับ ทีมละสามคนนะครับ ยิงจุดโทษกันครับ หากกรณีที่ยิงเข้าทั้งสามคนของแต่ละทีมนะครับ เราก็จะให้ยิงจุดโทษใน sudden death ครับ ในกรณีที่ sudden death นะครับ ยิงเข้าทั้งคู่นะครับ ก็จะยิงต่อกันไปเรื่อยๆครับ หรือว่าหากทีมใดทีมหนึ่งพลาดจุดโทษนะครับและอีกทีมยิงเข้า
เอาเฮ้ยมาลง
เราก็จะ
เอ็นดู
เป็นการแพ้ทันทีครับผม
เอ็นดูหนึ่ง อันสองฟูสามเฟรมสี่โอห้าฟันหกไปโชคดีไปเร็ว
โชคดีครับเด็กๆโชคดีสู้ สู้ตายสู้ตาย ซูมไปซูมใกล้ๆได้ไหม
ไปตรงกลางเลยไปหอจานตรงกลางเลย
ไปฝั่งนั้น
โอ้ โห ว่าคุณแล้วเป็นทางด้านฝั่งของทางโดครับ
สุดโทษครับ ใครนำ โอเฮคือโอเฮยิงก่อนนำก่อนนะครับ โอ้
เข้าไหม เข้า
เอาหน่อยฮันชินเอาหน่อย
เดี๋ยวนะก็มาตลอดมานี่น้อยกว่าหรอก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
วิกเตอร์ยิ้มทำไมลูก วิกเตอร์แบบยิ้มรอยยิ้มปีศาจมากเลย
จบสนามหนึ่งครับ โอ้โห เวลาครับเป็นการเพื่อจุดโทษครับ โอ้โห
โอ้
สนามด้วยห้านาทีสามารถจะเข้ามาไม่ผ่านสองสามสี่เดี๋ยวรอลูกนี้ที่เป็น บอล
น่าจะสองศูนย์ สั่งมาสองศูนย์
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สู้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เขายิงก่อน เราลูกคนที่สามถ้าเข้าจบจบ
มาแบบเบาๆ
จบแล้วนะครับสำหรับสนามหนึ่งครับทีมที่ได้สามคือทีมสมหวัง
จบแล้วนะคะ ด้านที่สี่นะคะแพ้จุดโทษนะ
เอฟซี นะครับผม ดีด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรบาย ขอบคุณโค้ชก่อนไป ขอบคุณโค้ชก่อนครับ
เปรมไปขอบคุณพ่อแม่ เดินไปเลยเดินไปเลย
ครับ
เปรม
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะพวกเราเร็วเปรมตั้งแถวเปรม มาพวกเราตั้งแถวเร็ว
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดนึงไม่มีจริง
เตอร์เอายืนเลยลูก ถ่ายรูปกับพี่หน่อยเร็ว
เปิดเพลงเศร้า
โอเคมองกล้องพี่นะ กล้องนี้นะ
ทีมดีทีมเวิร์กเขาดีนะ
อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
โอเค
หนึ่งสอง อีกทีครับหนึ่งสอง
ขอบคุณน้องๆของ Overhead มากนะครับ ที่มาร่วมรายการ U สิบสามของเรานะครับ
ขออนุญาตจบไลฟ์นะคะวันนี้ก็
เดี๋ยวค่อยมาร่วมรายการกันใหม่เนาะ
จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปรายการต่อไปนะคะยูสิบหกค่ะเอ้ยไม่ใช่ยู
เก่งมากเก่งมากเก่งมากขอเสียงตบมือให้น้องด้วยนะครับ
สิบเอ็ด ค่ะ วันที่หนึ่งกันยานะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
เก่งมากเก่งมาก
อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวน้องๆไปขอบคุณแม่นะคะ ที่มาเชียร์ มีธงโบกสวเอ่อ สวัยเลยนะตรงนั้น มาได้ไกลเท่านี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ของน้องๆนะคะ ทุกคนเลย นะคะ ครั้งหน้าเราก็กลับไปแก้ไขค่ะ แล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิม ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ที่มาเชียร์มาชมวันวันนี้นะคะ support น้องๆเต็มที่เลยไม่ว่าจะทีมไหนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
หน้ากระดานเร็วเร็วห้าห้าห้าเร็ว
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวให้เด็กๆได้พักนะคะ แล้วก็ กลับมาซ้อมกันใหม่ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ